เอาแล้วเกิดการลักถังน้ำแข็งกันเกิดขึ้นแล้ว <laughs> สองอ้ายนี่ไปแบกไป ใส่แรงงานอ้ายเจ้าของนี่แหละสูมันจังบ่เดือดร้อนไผ <laughs> จ้า ไปเลยไปเลย ยกไปเลย เฮ้เฮ้เฮ้ ฟังนี่เลยฟังหน้านี้เลย แม่นค่ะอวยอวยอวยถือข้าง อวยไหมอวยไหมเออ เดี๋ยวห่อหาน้ำมาเซ็นมาลัง เดี๋ยวรอรถน้ำแข็งมาก่อนสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะเนี่ยได้แล้วทั้งเดียวพ่ออยู่ดอกเนาะ พอท่านเดี๋ยวบอกเพื่อนได้เฮ้ยไปเอามานี่
บอกใคร
ไปลักมาซื่อๆนี่ ของวัดแล้ว
เพิ่นค่าเทียดอยู่
<laughs> สาค่ะ
เพิ่นบ่รู้เรื่องดอก
เออ
อาจารย์เพิ่นค่าเทียดอยู่
พี่บอล พี่เข้าขายเป็นขโมยกับเหลิมด้วยนี่ <laughs> สวัสดีค่ะ